I congratulate Danai and the team because they play against Thailand is always the most complicated thing. They play very, very good. They play with great spirit. They play with great volleyball. They play with great quality. They, they are, they are an amazing team. So I'm, I hope the setter is not injury. Me, I, I hope the setter is not bad injury. But really, I like, I like Thailand so much.
Thank you Thank you so much คุณเดติ วันนี้เป็นไงบ้างคะพอใจไหม
ก็ในเซตที่หนึ่งเซตที่สองนะครับเรามาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงนักกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่างเป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทำให้เรื่องของการกลับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซตสามเนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงการบาดเจ็บในเซตสี่ของชมพู่ด้วยนะครับเราจึงต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาก็ทำได้ดีนะครับแต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซตห้านะครับในเรื่องของการทำนะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับก็น่าเสียดายแต่ต้องขอชมเชยนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับ
ยังเหลืออีกหลายเกมนะคะถ้าชมพู่ไม่หนักหนามากไหมคะ
ก็จริงๆผมว่าต้องตอนนี้นะครับโดยภาพรวมก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องให้คุณหมอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ขั้นต้นเนี่ยเราก็ซิริมาเองวันนี้ก็ดีนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็เราก็มีตัวที่ฝึกซ้อมที่กรุงเทพอยู่นะครับฉะนั้นก็คิดว่านะครับเราก็คงไม่ไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นครับ
ค่ะโค้ชเมื่อกี้กูเดติชมเชยทีมไทยออกอากาศเลย
ก็จริงๆเขาก็บอกนะครับเขาเดินมาชมผมอยู่นะครับว่าว่าทำการบ้านได้ดีมากนะครับในเรื่องของการเล่นก็ต้องขอชมเชยเด็กๆจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็เขาพยายามเล่นตามตามยุทธวิธีนะครับแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดไปมั่งนะครับแต่ว่าทำได้ดีครับในวันนี้ครับ